โอ้ยเนาะ บักอันนี้ก็ตั๋วกินนมแม่ โอ้ยเนาะ ลูกมึงบ่ย้าน ลูกมึงบ่มีการย้าน ลูกมึงบ่ย้านค่ะ กูบอกเลย ลูกมึงหัวพร้อม
เดน เจเดน
ขอบคุณ 500,000 ใจนะคะ ไป 600,000 ใจค่ะ หมู่เจ้าขา กาแฟค่ะ 600,000 ใจภายใน 1 นาทีได้ไหมคะ เดี๋ยวเปิดกาแฟให้ เดี๋ยวเปิดกาแฟให้ อยากได้กาแฟแบบหนึ่งห่อหรือแบบ
เจเดน
สามห่อ มันบ่ย้าน หมู่เจ้าค่ะ เจเดนมันไม่ได้กลัว นี่เนาะ สามห่อ ไม่ต้องฉลาดก็ได้แหละ ไม่ต้องเอาแบบสามห่อก็ได้แหละ เอาแบบห่อเดียวก็ได้แหละ กะสิฉลาดโพดดอก อันคนเอาไปน่ะ เจ้าเอาแบบห่อเดียวก็ได้มั้ง